สวัสดีค่ะ เจอกันกับโค้ชนาตาลีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีนักเรียนของโค้ชถามมานะคะ นักเรียนในคอร์สหาตัวตนให้เจอเนี่ยนะคะ เขาก็ถามเรื่องหลายเรื่องเลย แล้วก็เรื่องที่อยากมานำเสนอแล้วก็มาแชร์พวกเราวันนี้นะคะ ก็คือ โค้ชคะ time and space แล้ว space time มันอันเดียวกันไหมคะ มันหมายความว่าอย่างไรคะ โค้ชคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันตอบแบบเขียนได้ยากมากเลย ก็เลยคิดว่าจะมาทำคลิปตอบคำถาม แล้วก็แชร์ให้พวกคุณทาง YouTube ฟังด้วยเพื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน แล้วข้อมูลที่โค้ชรวบรวมมาเนี่ยนะคะ มันเป็นความจะบอกว่าความเชื่อมันก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าเรื่องของ space time เนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ ก็เอาเป็นว่าจากการที่เข้าใจของโค้ชแล้วกันนะคะ ว่าโค้ชหมายความว่าอย่างนี้ คุณอาจจะไปได้ยินมาจากที่อื่น ความหมายแตกต่างกันก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ คุณอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร หรือโค้ชอาจจะไปเก็บข้อมูลมาแล้วก็ บอกว่าเอ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่นะ หรือว่ามันไม่ครบนะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ณตอนนี้ที่โค้ชนาตาลีเข้าใจเรื่อง time and space space time มันคือแบบนี้นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ คุณจะต้องเข้าใจก่อนเนาะ บางทีโค้ชก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีภาษาไทยเนี่ย มันฟังดูแล้วมันแปลกๆไงนะคะ เอาตรงที่ว่าตรงคำว่า time and space ก่อนนะคะ สองอย่างนี้นะคะก็ชัดเจนเลยก็คือ time time ก็คือเวลา and space space เนี่ยมันก็แปลว่าได้สองแบบ บางคนอาจจะไปเปิด Google แล้วก็ Google บอกว่ามันแปลว่าอวกาศ มันก็ใช่ หรือแปลว่า space แปลว่าพื้นที่นะคะ แต่ในที่นี้ ตอนนี้เราจะอ้างอิงกันถึงพื้นที่ก่อนนะคะ ทีเนี้ย time นะคะ and space มันแยกกันนะคะ มันแยกกันเป็นสองสิ่ง ไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะ ฟังดูดีๆก่อนนะคะ เข้าใจคำว่า time and space ก่อนนะ space ก็คือเป็นพื้นที่ที่มีความกว้าง ความสูง ความยาว แล้วก็ความลึก ถูกไหมคะ ใช่ไหมคะ มันเป็น 3 dimensions นะคะ หรือที่เรียกว่า 3 มิตินะคะในมิตินี้ก็คือเป็นคุณจำคำว่า dimension ก็คือมิตินะคะ space มันวัดขนาดได้ แล้วมี 3 มิติ 3 dimensions ถูกไหมคะ ทีนี้ time time ก็คือเวลา มีแค่ 1 มิติ มีแค่อดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคต มันเป็นเหมือนเส้นตรง มันไม่มีขนาด มันไม่มีความลึก ถูกไหมคะ ลองคิดตามนะคะ อ่ะ ทีนี้หยุดตรง time and space ตรงนี้น่าจะเคลียร์ เพราะว่ามันเห็นชัดเจนกันมาก มันแยกกันระหว่าง time กับ space ทีนี้มาดูคำว่า space time มันคืออะไรคะ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรก ๆ ที่นำเรื่องนี้มานำเสนอนะคะ แล้วทฤษฎีนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของทฤษฎีที่เรียกว่า theory of relativity นะคะ ง่ายๆ สั้นๆ relativity นะคะ ทีเนี้ยคำว่า space time ตรงนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าใจตรงนี้จริงๆนะคะ โค้ชก็อยากอธิบายเรื่องของ relativity ก่อนนะคะ เพราะว่าทฤษฎีของ space time มันมาจากตรงนี้มันมาจากคำว่า relativity นะคะอ่ะแล้วเมื่อกี้อธิบาย time and space ไปแล้วนะคะคำว่า space time เนี่ยมันก็คือการที่เอา space กับ time มารวมกัน เอา space ซึ่งมี dimension 3 dimension มารวมกับ time คือมี 1 dimension รวมกันกลายมาเป็น 4 dimensions ลองคิดตามดูนะคะ แล้วทฤษฎีนี้นะคะเขามีไว้ใช้อธิบายผลกระทบของการเดินทางที่ใกล้ความเร็วแสง ที่เรียกว่า speed of light ตลอดจนการเคลื่อนที่ของวัตถุขนาดใหญ่ในจักรวาล ทีนี้เราจะต้องมาทำความเข้าใจกับทฤษฎีสัมพัทธภาพก็คือ relativity ก่อนนะคะ ซึ่งมันเป็นทฤษฎีของการมีอยู่ของทุกสิ่งในจักรวาล คำนี้นะคะโค้ชอยากอธิบายให้คุณฟัง คือโค้ชพยายามแบบทำให้มันง่ายที่สุดแล้ว แต่ subject นี้นะคะ จริงๆ แล้วมันซับซ้อนมากเลย ขอให้ตั้งใจฟังแล้วก็คิดตามไปด้วยนะคะ ถ้าพูดกันอย่างง่ายๆเลยนะคะ ทฤษฎี relativity เนี่ย มันก็คือเป็นทฤษฎีของการมีอยู่นะคะ การมีอยู่ของทุกสิ่งในจักรวาลเลยค่ะ มันหมายความว่าอย่างนี้นะคะ การมีอยู่เนี่ย การที่เราจะรู้ว่าสิ่งหนึ่งมีอยู่ได้ในจักรวาลหรือใน space เนี่ย มันจะต้องมีอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับสิ่งนั้น เราถึงจะรู้ได้ว่าสิ่งนั้นน่ะมีอยู่จริง แล้วสองสิ่งนี้มันจะต้องมีความสัมพันธ์กัน มันเป็นทฤษฎีของนี่แหละค่ะที่เรียกว่าการมีอยู่ทฤษฎีของ relativity ตัวอย่างเช่นนะคะ ในอวกาศหรือใน space เนี่ย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งนั้นมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ มันจะต้องมีอีกหนึ่งสิ่งที่มามีความสัมพันธ์กับสิ่งนั้น เราถึงจะรู้ได้ว่าสิ่งนั้นน่ะมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ ถ้าพูดง่ายๆนะคะ เอาเป็นว่าโค้ชยกตัวอย่างให้ฟังว่า สมมุตินะคะว่าถ้าคุณอยู่คนเดียวในจักรวาลที่มืดสนิทหมดเลย มีสิ่งเดียวในจักรวาลเท่านั้นคือตัวคุณ สิ่งเดียวไม่มีอะไรเลยคือความว่างเปล่าแล้วก็มีคุณกับความว่างเปล่า ถ้าไม่มีอะไรเลย คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณขยับตัว คุณไม่สามารถรู้ได้ว่าคุณขยับตัว จนกระทั่งมีอีกสิ่งหนึ่ง มีตำแหน่ง แล้วคุณเห็นสิ่งนั้น คุณต้องรู้ตำแหน่งนั้น แล้วสิ่งนั้นน่ะ คุณรู้ตำแหน่งของสิ่งนั้น คุณถึงจะรู้ว่าคุณได้กำลังขยับ เข้าใจไหมคะ นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างการมีอยู่ของสองสิ่งในจักรวาล เพราะฉะนั้นถ้าพูดง่ายๆนะคะ ใน space เนี่ยหรือในอวกาศในจักรวาล เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าสิ่งนั้นน่ะมันกำลังเคลื่อนไหว ถ้ามันไม่มีอีกสิ่งหนึ่งมาเปรียบเทียบกับสิ่งแรก ถูกไหมคะ ลองคิดตามนะคะ แล้วทฤษฎีนี้ก็ใช้ได้กับทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ทีเนี้ยลองคิดดูนะ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในอวกาศใช่ปะซึ่งถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในโลกเนี่ย แล้วคุณอยู่คนเดียว คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคุณอยู่ที่ไหน จนกระทั่งมันมีอีกสิ่งหนึ่ง คุณรู้ตำแหน่งของสิ่งนั้น คุณถึงจะรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน ไม่งั้นนะคุณจะไม่สามารถบอกได้เลยว่าคุณอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ ถ้ามันไม่มีอะไรเลย แล้วพูดถึงว่ามันเป็น empty space คือว่างเปล่าไปหมดเลย ตามทันไหมคะ แต่ถ้าเรารู้ได้อย่างไร ถูกไหม เรารู้ว่าอยู่ที่ประเทศไทย เพราะคุณรู้ว่าเป็นประเทศไทย เพราะมันมีประเทศอื่น เพราะมันมีสิ่งอื่น มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นสิ่งของที่มาเปรียบเทียบให้คุณรู้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในที่ที่หนึ่งที่มันเป็นที่ว่างเปล่ามืดไปหมดเลย แล้วมีแค่ตัวคุณอย่างเดียว คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคุณอยู่ที่ไหน แล้วเรื่องของ time ก็คือเวลา ก็ใช้คอนเซปต์นี้เช่นเดียวกันค่ะคำว่า space time ก็เริ่มมาจากคอนเซปต์นี้เช่นเดียวกันค่ะ มาดูตรงเรื่องเวลานะคะ คุณรู้เวลาได้อย่างไร คุณจะรู้เวลาได้ก็ต่อเมื่อคุณรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วเรารู้ว่าวันนี้มันเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ เพราะว่าโลกได้หมุนรอบดวงอาทิตย์ แต่ถ้าเกิดว่าโลกไม่ได้หมุนรอบดวงอาทิตย์ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า วันหนึ่งมีระยะเวลานานเท่าไหร่ 1 ปีมีระยะเวลานานเท่าไหร่ เพราะว่าโลกมันอยู่เฉยๆกับที่ มันไม่มีการเปรียบเทียบระยะทาง เราก็เลยไม่สามารถรู้เวลาได้ make sense ไหมคะตรงนี้ แล้วเราก็จะไม่สามารถรู้ได้เลยว่า วันหนึ่งมีระยะเวลานานเท่าไหร่ ถ้าโลกไม่หมุนดวงอาทิตย์ด้วยความเร็วที่เท่าเดิม เช่นเดียวกัน เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเรามีตัวตน ถ้าไม่มีอีกคนคนหนึ่งอยู่ในพื้นที่นั้น ทีนี้ลองมาดูทฤษฎีนี้นะคะ ที่เรียกว่า speed of light speed of light เนี่ยอัลเบิร์ตให้ความหมายอย่างนี้นะคะ Speed of light is constant for all non-accelerating observers มันแปลว่าอะไรคะ มันแปลว่าอย่างนี้ค่ะ ความเร็วแสงจะคงที่สำหรับผู้สังเกตการณ์ที่ไม่เร่งความเร็วทุกคน ฟังดูแล้วนะคะแบบ ถ้าจะอธิบายแบบง่ายๆ ทฤษฎี Speed of Light เนี่ยนะคะเดี๋ยวโค้ชยกตัวอย่างให้ฟังนะ คุณลองนึกถึงรถพยาบาล ทุกคนรู้จักรถพยาบาลใช่ไหมคะ ที่มีไซเรนที่มีเสียงหวอสีแดงๆติดอยู่ข้างบนรถพยาบาล ถ้าคุณอยู่ในรถพยาบาล คือคุณกำลังอยู่ในรถพยาบาลนั้น แล้วหวอไซเรนตัวนี้มันก็ดัง แล้วรถก็วิ่งในขณะเดียวกัน แล้วหวอเนี่ยนะคะ มันดังเสียงขนาดไหน ไม่ว่ารถจะวิ่งไปที่ไหน คุณก็ได้ยินเสียงหวอนี้เป็นปริมาณเสียงเท่าเดิม เสียงเดิม เสียงอยู่ตรงนั้น ถูกไหมคะ ลองคิดตามนะคะ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าลองเปรียบเทียบนะคะ คนอีกคนคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในรถพยาบาล แต่ยืนอยู่ตรงที่ถนนนิ่งๆ แล้วรถพยาบาลคันนี้วิ่งผ่านมา เวลาที่รถพยาบาลวิ่งผ่านมาเนี่ย เขาจะได้ยินเสียงหวอนี้ดังมาก แล้วก็ชัดเจนแล้วก็อยู่ใกล้มาก แต่พอรถพยาบาลเนี่ยวิ่งห่างออกไปห่างออกไป เสียงมันก็จะเบาลงเบาลง แสงของไซเรนตรงนี้ก็จะหรี่น้อยลง เสียงก็ค่อยๆเบาลงเบาลง ทั้งที่คนที่อยู่ในรถพยาบาลก็ยังได้ยินเสียงหวอเป็นปริมาณเสียงที่ดังเท่าเดิม เพราะคนนั้นอยู่ในรถพยาบาล คุณเห็นความแตกต่างไหมคะ เสียงเดิม แสงเดิม เสียงเท่ากัน แต่ว่า คนที่อยู่ในรถพยาบาลได้ยินเสียงดังและก็ชัดเจนขนาดนั้น แต่คนที่ยืนอยู่ที่ถนนและก็ยืนอยู่นิ่งๆ จะได้ยินไม่เหมือนกัน นี่คือเป็นทฤษฎีง่ายๆที่คุณจะสามารถเข้าใจเรื่อง speed of light นะคะ ทีนี้คุณลองคิดตามนะคะ นั่นเป็นแสงของไซเรนใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเสียงถูกไหมคะ เสียงห่างเสียงใกล้ ทีนี้เราลองมาดูเรื่องของแสงบ้าง ลองคิดตามดูนะคะว่าถ้าคุณกำลังมองสิ่งของ object สิ่งของสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เป็นแสงนะคะ แสงถ้าเกิดว่ามันอยู่ใกล้ตาคุณ แสงนั้นคุณก็จะมีความรู้สึกว่ามันเจิดจ้ามาก คุณก็จะได้เห็นแสงนั้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็เห็นแสงทันทีเลย แต่เมื่อไหร่แสงนี้ object นั้นนะคะสมมติแบบไฟดวงหนึ่งนะคะ มันยังอยู่ที่เดิม แล้วคุณก็เดินห่างจากแสงนั้นออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทีนี้คุณก็จะมีความรู้สึกว่ากว่าที่แสงมันจะมาโดนตาคุณ คือคุณเดินห่างออกไปมากๆ ค่อยๆเดินออกไปเดินออกไปเนี่ย กว่าคุณจะเห็นแสงนั้นน่ะ มันก็จะใช้เวลานานกว่าแสงนั้นน่ะ มันจะมากระทบตาคุณ จริงไหมคะ ทีนี้พอคุณเดินเข้ามาใกล้แสงนั้นมากขึ้น คุณก็จะเห็นว่าแสงนั้นน่ะโดนตาคุณได้เร็วมากขึ้น นี่คือทฤษฎีของ Speed of Light Make sense ไหมคะ ทีเนี้ยคุณก็สามารถที่จะลดหรือจะเพิ่ม speed ของคุณเพื่อที่จะให้ไปเร็วเท่ากับแสงได้ เห็นไหมคะ นี่คือ speed of light นะคะ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนี้นะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว ให้ใกล้เคียงกับ speed of light แต่ให้ไกลจากโลกใบนี้มากขึ้น คือไกลจาก planet Earth เลยนะคะ ห่างจากโลกเนี้ยด้วยความเร็วสูงเท่ากับใกล้ๆกับ speed of light เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้ไปสัก 2-3 วัน ห่างจากโลกนี้ไปเรื่อยๆ ด้วยความเร็วที่ใกล้เคียงกับ speed of light แล้วคุณมองกลับมาที่โลกนี้ ด้วยการส่องกล้อง telescope คุณก็จะเห็นว่าคุณจากโลกนี้ไปเพียงเวลาที่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง อยู่ที่ว่าคุณจะเคลื่อนตัวใกล้กับ speed of light มากน้อยแค่ไหน แล้วคุณก็จะรู้สึกว่ามันใช้เวลาแค่แบบแป๊บเดียวเองค่ะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณใช้เวลาแป๊บเดียวในการเดินทางค่ะ แต่จริงๆแล้วระยะทางที่คุณเดินทางออกจากนอกโลก ให้ไปไกลออกจากนอกโลกนะ จริงๆแล้วอ่ะมันไกลมากเลย แต่พอคุณกลับมาในโลกนะคะ มันก็จะกลับกัน ถ้าคุณจ้องดูโลกด้วยเวลาที่เท่ากันกับเวลาที่คุณเดินทาง คุณจะรู้สึกว่ามันเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว เพราะคุณกำลังเคลื่อนตัวไปที่โลกด้วย speed of light นี่คือถ้าคุณมองดูโลกแล้วก็อยู่ในโลก คุณไม่ได้อยู่นอกโลกแล้วนะคะ มันจะกลับกันกับการที่คุณออกไปนอกโลกด้วย speed of light สิ่งที่อยู่ในอวกาศมันจะดูเหมือนช้ามากๆสำหรับคนที่อยู่บนโลก เช่นถ้ามีดวงดาวไหนระเบิดในจักรวาล กว่ามนุษย์เราที่อยู่ในโลกนี้จะรู้ได้ก็ใช้เวลาหลายปีแสง เพราะว่าดาวดวงนั้นที่เคยส่องแสงมันไม่อยู่แล้ว มันระเบิดไปแล้ว แต่ว่าระยะทางของดาวดวงนั้นกับโลกของเราน่ะมันไกลกันมาก แสงนั้นน่ะมันกว่าจะส่องมาถึงโลกแล้วเรากว่าจะรู้กว่าจะเห็นได้ด้วย telescope มันใช้เวลาหลายปีแสง แต่ว่าเรายังเห็นอยู่ เข้าใจไหมคะ ดาวมันระเบิดไปแล้ว ไม่รู้ว่านานขนาดไหนหลายปีแสง แต่คนในโลกอ่ะก็ยังสามารถเห็นแสงนั้นอยู่ได้ เพราะว่าระยะทางอ่ะมันไกลกันมากเลย นี่คือทฤษฎีของ speed of light นะคะ ทีนี้ตอนนี้นะคะ คุณพอจะเข้าใจแบบมากขึ้นไหมคะ ว่าคำสองคำเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ ลองทบทวนกันนะคะว่าคำว่า space and time หรือบางคนก็ใช้คำว่า time and space มันเป็นสองสิ่งแยกกันนะคะ ก็คือ time มีแค่1 dimension แต่ space มี3 dimension ทีนี้คำว่า Space dash time หรือบางทีเขาก็เขียนติดกันเลยค่ะว่า space time คือการรวมกันระหว่างเวลากับ space นะคะ space and time รวมกัน มันก็จะเป็น 4 dimension แล้วทฤษฎีนี้นะคะ space time ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของ relativity ของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะคะ ซึ่งทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีของการมีอยู่ของทุกสิ่งในจักรวาล พอถึงตรงนี้แล้วนะคะ คุณพอจะเข้าใจตรงนี้กันเนาะว่าถ้าเราอยู่คนเดียวในที่ว่างเปล่าแล้วไม่มีอีกคนคนหนึ่ง เราจะไม่รู้เลยว่าเรามีตัวตน แล้วทฤษฎีนี้ก็เอาไปใช้ได้กับทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวลองกลับมาฟังย้อนหลังใหม่ดูนะคะว่าอันนี้มัน make sense กับคุณไหม โค้ชคิดว่านี่คือสิ่งที่โค้ชพยายามที่จะอธิบายให้พวกคุณเข้าใจได้ง่ายที่สุดแบบนี้แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีคำอธิบายที่ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์กันมาเลยนะคะว่าคุณคิดเห็นว่าอย่างไรค่ะ ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ